สวัสดีครับทุกท่านครับ ตอนกลางวันนี้ก็เงียบๆนะครับผมครับ ตอนนี้ก็ถือโอกาสมาทำคลิปสักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็สัพเพเหระนะครับ ครับ คือเรื่องของเรื่องก็คือไม่ค่อยมีสาระนะครับ เรื่องของเรื่องก็คือจะมาเด็ดมะม่วงกินนะครับผมครับ ครับ แต่ว่าก็เอาสาระสักหน่อยนะครับ ก็อยากจะชวนคุยเรื่อง The Last Machine นะครับผมครับ เครื่องจักรอันสุดท้ายนะครับผมครับ ครับ ในแง่ของกฎสัจธรรมนะครับ เอ่อ เป็นคำสอนทางพระพุทธศาสนานะครับ ก็เป็นโอวาทนะครับ ครั้งสุดท้ายนะครับ ของพระพุทธเจ้านะครับ ในเรื่องความไม่ประมาทนะครับผมครับ ก็ท่านทั้งหลายนะครับ จงยังประโยชน์ของตนและผู้อื่นนะครับ ให้ถึงพร้อมนะครับ ด้วยความไม่ประมาทนะครับ ครับ ความไม่ประมาทนี้ก็แปลว่าความมีสติอยู่ทุกเมื่อนะครับ always mindful นะครับ หรือ always conscious นะครับผมครับ ก็เป็นคำสอนอันสุดท้ายนะครับ เป็น the last machine นะครับ วันนี้ก็จะมาเด็ดมะม่วงมะม่วงนะครับ แบบมีสตินะครับผมครับ ครับ ก็ตอนบ่ายๆนะครับ ก็มะม่วงเปรี้ยวๆนะครับ มันก็อร่อยนะครับผมครับ ครับ วันนี้ก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ